เขามีการเลี้ยงไก่กัน แล้วอยากจะฟังว่าอาจารย์จะหยิบประเด็นไหนมาชี้ให้เราได้สติปัญญาตรงนี้บ้าง อันนี้เข้าใจว่าจะเป็นตู้ฟัก ได้ลูกไก่ออกมา ลูกไก่น่ารักนะครับ ความน่ารักของลูกไก่พอเจอเครื่อง สายพานแล้วก็จับโยนจับขี่หนีอาจารย์รู้สึกไหมครับ
ผมมีความรู้สึกเขานี่เป็นเหมือนกับหน่วยผลิตของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์
อืม
ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกจ่ายเข้าไปเดี๋ยวก็ไปเชื่อมเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวก็ไปส่งเข้าไป
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หรือชิ้นส่วนจักรยานยนต์
ใช่ครับ
อืม
คือไม่ไม่ได้นึกถึงเรื่องของชีวิตเนี่ยผมกำลังมองผมว่าเอ๊ะแต่เขาอาจจะถือว่าอย่างนี้ก็ยังไม่ตาย
ครับ ไม่ตายก็ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โหอันนี้เป็นโรงเรือนที่เลี้ยงไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสนเผลอๆจะเป็นเป็นแสนตัวนะครับ
ครับ ครับ
หรือเป็นล้านก็ไม่รู้นี่ไกลขนาดไหน
ฮะนี่ให้เดินตั้งแต่ต้นทางเลย
พอจะบอกได้ไหมครับว่ามันเป็นการเลี้ยงแบบชุมชนแออัด
เออน่าจะได้นะครับแต่ในในแง่ของคุณภาพอากาศการถ่ายเทอากาศเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่น่าเป็นห่วง
โอ้ครับ อย่างนี้ถ้าติดเชื้อก็ติด
ก็ไปหมดนะฮะทีเดียว ฉะนั้นการผลิตในวิธีนี้มันเพิ่มความเสี่ยง การควบคุมด้วยสารเคมีการควบคุมด้วยยาปฏิชีวนะเนี่ยมันต้องมีความพร้อมทุกอย่าง
และไก่ยืนกรงเมื่อสักครู่ที่ออกไข่เนี่ย
ครับ
ก็มีสถานที่ในการเดินเหินแค่นั้น
ใช่ครับขยับเขยื้อนไม่ได้ไกลครับมีหน้าที่ยืนแล้วก็ออกไข่ ในขณะที่ไก่บ้านที่เราเคยเห็นแต่ก่อนเนี่ยมันบินกลับเข้าหารังตกเย็นฝนตกก็บินเข้าไปหลบร่มนะฮะกลางวันก็เดินไปตากแดดออกมาสลับเข้ามาในที่ร่ม
ครับ อันนี้ก็คงจะเป็นไก่เนื้อที่กำลังจะจับ ไปเชือด
อ๋อที่เอามีงวงเข้ามาดู
เพื่อที่จะขนส่งไปยังโรง โรงเชือดนะครับ
ครับ ไก่ก็ไม่มีโอกาสรู้นะครับที่ที่โดนดูดขึ้นไปนี่ไปไหน นี่ นี่ยังไม่
อันนี้ก็
ยังไม่ตายนะครับ
ยังไม่ตายครับก็มีการเชือดอีกทีหนึ่ง
คนในความรู้สึกของผู้ที่ทำงานในโรงงานเหล่านี้เนี่ยทางด้านจิตใจก็คงจะตอบคำถามกับครอบครัวลำบากเหมือนกันว่า วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ฆ่าไปกี่ชีวิต
มีคนบอกว่ามันเหมือนฆาตกรรมหมู่ ที่ห้อยเรียงตามสายพาน
ครับ เป็นอย่างนั้นเลย สายพานมันต้องเดินตลอดนะครับเพื่อ
ครับ
แปรรูปออกมาเป็นชิ้นส่วนที่พร้อมขายเลย
อาจารย์ถามความรู้สึกลึกๆอาจารย์เห็นภาพนี้แล้วอาจารย์รู้สึกไง
ผมมีความรู้สึกว่าเราเรา เราเร่งการผลิตจนจนขาด ความรู้สึกถึงความเป็นมีชีวิตออกไป
อืม
แล้วเราก็ตอบคำถามเรื่องอาหารด้วยปริมาณด้วยกิโลกรัม ฉะนั้นการที่เราทานสัตว์ที่มีชีวิตเนี่ยเขาให้ทานด้วยการพิจารณา
ครับ
หนึ่งชีวิตหายไปแลกให้ชีวิตหนึ่งอยู่รอดได้เนี่ยจะต้องใช้สติ เพื่อจะเอาอย่างชีวิตนี้เนี่ยเพื่อก่อให้เกิดความดีให้ชดเชยกันให้ทันกัน
ครับ
โดยแท้ที่จริงแล้วควรจะต้องงดด้วยไม่อยู่ได้อยู่รอด ต่อไปได้ด้วยการที่ไม่ต้องมีผู้อื่นล้มลง แต่ขณะนี้มันไม่ใช่แล้ว กระบวนการผลิตเป็นอุตสาหกรรมอย่างนี้ทำให้คนได้มองข้ามไปมองไก่คือเนื้อชิ้นๆที่พร้อม สำหรับการบริโภคแต่ไม่ได้มองว่าไก่คือชีวิต
อืม
ไก่คือชีวิตที่เขาเติบโตขึ้นมาอยู่ในระบบนิเวศของเขาเอง
ครับ
เราก็ไปเก็บไปเอามากินเฉพาะในส่วนที่เกินต่อการที่เขาจะต้องอยู่รอดได้ คราวนี้ก็ทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเลยออกมาเยอะมากจะเอาเท่าไหร่ก็สามารถเนรมิตได้เร่งได้ครับ
เห็น ผมเห็นภาพที่อาจารย์พูดแต่ต้นว่ามันเป็นการรวมศูนย์ ที่ดึงเข้ามาผลิต เอามาเลี้ยงเอามาผลิตเหมือนกับเครื่องจักรร่วมกันอยู่ที่เดียวกัน
ครับ ครับ
ตกลงใครก็ตามที่คุมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้คุมอาหารสัตว์ได้
ก็จะได้เปรียบ
จะได้เปรียบ
ครับก็ถือว่ามีพลัง ครับ
อืม
แต่คนที่จะสูญเสียพลังก็คือคือผู้ผลิตรายย่อย ที่ครั้งหนึ่งนี่เคยผลิตป้อนให้กับอำเภอนี้ตำบลนี้มาก่อนเนี่ยก็จะ ก็จะมีกำลังอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆและส่วนกำลังการซื้อของผู้ผลิตของผู้ผู้บริโภคเนี่ยก็จะหันเหที่จะต้องวิ่งไปจ่ายให้ตำบลนั้นก็วิ่งหันเหเข้าสู่ผู้ผลิตที่รวมศูนย์นี่มากขึ้น
เห็นเขาบอกว่าอัตราแลกเนื้อเนี่ย มันประมาณสองต่อหนึ่งคำว่าสองต่อหนึ่งอาจารย์หมายความว่าไง
หมายถึงอาหารที่ใส่เข้าไปอาหารที่ป้อนเข้าไปอาหารที่เขาบริโภคไปเนี่ย สองส่วนนี้จะแปลเป็นเนื้อเป็นมวลของเนื้อเนี่ยแค่หนึ่งส่วนเอง
หมายความว่าเช่นข้าวโพดปลายข้าวถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ที่เป็นอาหาร
ครับ
เอาเข้าไปสองกิโลให้เขากิน
ใช่ครับ
เขาแปล
เป็นเนื้อน้ำหนักตัว
อ๋อไอตัวตัวไก่นี่ก็เหมือนเครื่องจักร
ใช่ครับ
พอใส่เข้าไปในเครื่องจักรมันผลิตออกมาได้หนึ่งมีเนื้อหนึ่งใส่สองเนื้อหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
อย่างนี้อาจารย์
เนื้อนี่รวมทั้งหมดนะครับรวมทั้งทั้งตัวเลยนะครับ
รวมทั้งเนื้อทั้งกระดูกด้วยทั้งทั้งปีกทั้งขน
ครับ ครับใช่ครับเป็นเป็นมวลรวมของเขาเลยใช่
มวลรวมนั้น
ครับ
คือได้หนึ่ง
ได้หนึ่งครับ
ใส่สองได้หนึ่ง
ครับ
อย่างนี้เรากินโดยตรงเลยดีไหมกินข้าวโพดกินปลาป่นกินอะไรต่อเลยโดยตรง
เรา ครับดีอันนั้นเราเนี่ยถ้ากินอย่างนั้นโดยตรงเนี่ยเราจะได้ส่วนอื่นด้วยคือได้ไฟเบอร์ นะฮะได้แร่ธาตุ
อืม
ที่ที่ไม่สูญเสียไประหว่างทางด้วย
ครับ
แต่ว่าตรงนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่เรารู้ดีว่าเออเราไม่อยากจะให้สูญเสียชีวิตไปอีกแล้วเราก็มากินอย่างนี้โดยตรงการการได้แคลอรี่ได้มวลของอาหารตรงนี้ก็จะได้มากกว่าด้วย
อืม
เพียงแต่ว่าเราหันเหการบริโภคไปหันหันเหการบริโภคไปสู่การบริโภคโปรตีนเนี่ยการสูญเสียจะเยอะมากครับ
ครับแล้วก็เห็นว่าบางทีการเลี้ยงเนี่ย จะต้องฝืนธรรมชาติให้เขาโตไว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปิดไฟปิดไฟหรืออะไรก็ตามที่ทำให้
ใช่ครับต้องเร่งกับเวลา ครับ
ธรรมชาติมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนนี้กลางวันมันก็มีแสงกลางคืนมันก็จะมืด
ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนเราเราก็ไปหลอกด้วยการเปิดไฟ
ครับ
ให้มันสว่างอยู่เรื่อยๆไก่จะได้กินอยู่ตลอด
ครับ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นฟาร์มการผลิตที่ปิดหมดเลยนะฮะที่ที่ที่ไม่ต้องรู้กลางวันกลางคืน <laughs> พูดอย่างนี้ก็แรงเหมือนกันแต่ว่าคือคือจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงฮะ
ครับ
ว่าเพื่อจะให้เขาเนี่ยทำการผลิตตอบสนองกับการลงทุนอย่างแท้จริงครับ